Feeling worthless, feeling helpless. I wanna shelve it. I can't help it. So I kiss what I know so well, because I know that it will never tell. Knocks these thoughts right out of my head. So I gotta, gotta, gotta get out. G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 otta get out.
ที่เราเขียนไว้นะครับในข้อที่บอกว่าการประท้วงสามารถทำได้ โดยจะต้องวางเงินค้ำประกัน กับทางคณะกรรมการ10,000 บาท โดยนักแข่งต้องยื่นเอกสารและอักษรกับทางกรรมการนะครับ ก็ถ้าจะประท้วงทำได้ตามขั้นตอนวิธีนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ปัญหาอย่างปีที่แล้วเกิดปัญหา ทีมคันที่หนึ่งจะประท้วงคันที่สอง วางเงินประกันแล้วคันที่สองไม่ให้เปิดฝาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือปีนี้ต้องคุยก่อนว่า ทุกคนต้องยอมรับแล้วก็ ในเงินที่ค่าประกันเนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณตรวจแล้วคุณไม่ผิดเขาประท้วงคุณ คุณยอมให้เขาเปิดฝาดูแล้วคุณไม่ผิด เงินตรงนี้ ทางกรรมการก็เอาให้ทางผู้ที่โดนประท้วงนะครับให้ไปเลยใช่ให้คนที่ยอมให้เปิดฝาตรวจ
ให้เจ้าของรถ
นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้ามีการประท้วงขึ้นมา
ต้องยอม
ต้องยอมทุกคันถ้าทำตามขั้นตอนแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ยอมก็คือตัดสิทธิ์ไปเลยง่ายๆ
ใช่ครับ แต่ถ้าประท้วงแล้วคันนั้นผิดจริง ก็เป็นการ disqualify ไปนะครับ แต่เงินก็คืนกลับไปให้ทางผู้ที่ขอประท้วงนะครับผม
ในช่วง เย็นหรือค่ำ คือถ้าฝนตกในช่วงบ่ายเนี่ยถ้าฝนตกในช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงบ่ายสองเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะหยุดแล้วเราก็ดำเนินการต่อได้ในช่วงเย็นช่วงค่ำ แต่เวลาเนี่ยมันจะต้องจำกัดให้ดีถูกไหมครับเพราะว่าเราเสียเวลากับฝนตกพื้นเปียกไปพักหนึ่งแล้ว ก็เลยจะแจ้งล่วงหน้ากับทุกท่านเลยว่าถ้าฝนตก เราจะใช้ การพิจารณาของกรรมการนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาเท่าที่มีเหลือ หรือเท่าที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอย่างเช่นถ้า มันตกตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสามหยุดบ่ายสี่แห้งสมมุตินะ แล้วเวลาที่เราเหลืออีกประมาณ 6 7 8 ชั่วโมง 6 7 8 ชั่วโมงนี้เราอาจจะวิ่งได้แค่2 run ก็จะประกาศให้ทราบนะตรงนั้นเลยว่าเราจะวิ่ง2 run นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราวิ่ง2 run ไปแล้ว ฝนไปตกตอน2 ทุ่ม แล้วมันอาจจะไปแห้งเอา5 ทุ่มเที่ยงคืน เราอาจจะขอว่ายุติเลยแล้วใช้ผลจาก2 run แรกมาเพื่อตัดสิน
เวลาที่ดีเลย
อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยมีผลว่าทุกคันก็น่าจะต้องพยายามทำเวลาให้ดีที่สุดในทุกรอบ
แล้วถามถ้าเกิดว่า เรา qualify ตั้งแต่11 โมงใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมเนี่ย qualify แล้ว run แรกเนี่ย แล้วตอนบ่ายแม่งตกบ่ายเป๊ะตกแล้วจะยังไงพี่เวลาคือมันมีเวลาไปแล้วไม่กี่ครั้งกับไอ้ที่ช่วงตอนบ่ายยังไม่ได้ qualify รอ qualify แล้วฝนตก
ซึ่งอันเนี้ยโดยธรรมชาติแล้วถ้ามันตกบ่ายถ้าเราไม่โชคร้ายจริงโดยธรรมชาติเย็นมันก็จะหยุด
อ่า
เราก็จะมีเวลาเหลือดำเนินการแข่งขันต่อได้
ก็คือวัดดวงว่าง่ายถ้าใครช่วงแบบเย็นก็ว่าไปตามพื้นแข่งอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าสภาพอากาศจริงๆเราก็คงบังคับไม่ได้ นะครับ ก็คือเราก็จะต้องใช้เวลาเท่าที่เหลือให้ได้
ท่านผู้ชมครับในช่วง XO Society สัปดาห์นี้นะครับก็พาทุกคนมา ท่านผู้ชมคงเห็นภาพประหลาดก่อนที่จะถึงคิวของโก้ตอนนี้นะครับเป็นภาพการแถลงข่าวการแข่งขันนะครับในรายการที่มีชื่อที่ยาวพอสมควรตั้งแต่ผมเคยสัมผัสมา Skunk 2 Thailand Honda Drag Best Record 2013 นะครับ by Race Factory นะครับผู้จัดก็เป็นคนที่อยู่ในวงการด้วยนะครับรวมถึงท่านประธานการจัดงานครับคุณฟิล Race Factory นะครับ
ครับ
ท่านก็แหมมี วิสัยทัศน์อันกว้างไกลเหลือเกิน ดูภาพไปแล้วคราวนี้มาถามวัตถุประสงค์กันบ้างคุณฟิลต้องอยู่ข้างผมแล้วครับสวัสดีคุณฟิลครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
คุณฟิลต้องบอกอย่างงี้
ครับผม ครับ
ชื่องานผมอ่านถูกไหม
ถูกต้องครับผม
Skunk 2 Thailand Honda Drag Best Record 2013 by Race Factory
ถูกต้องครับ
นี่ถือก็ต้องจดกันเลยนะ
อ๋อแน่นอนครับผม
มันยาวเหลือเกิน
เอา
เดี๋ยวจะจำกันไม่ได้
อ๋อต้องออกให้ถูกต้องท่านผู้ชมไม่ได้เตรียมตัว
ครับผม
ถามอย่างนี้ก่อนจุดประสงค์ของงาน
ครับ ครับผม
จัดมันจัดขึ้นมาเพื่ออะไร
จุดประสงค์ของงานนะครับที่ทางบริษัทเรา
อืมอืม อืม
ส่งเสริมกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็อยากให้วงการรถมอเตอร์รถแข่งนะครับมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยซึ่ง
อืม อืม
รถ drag เนี่ยก็เป็น
อืม
quarter drag หรือ quarter mile เนี่ย
ครับ
ก็เป็นการแข่งขันชนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งมีรถ Honda เป็นจำนวนเยอะในประเทศไทย
อืมก็ทั่วโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวทั่วโลกก็คิดกันด้วย
นะครับ ใช่ นะครับ แล้วก็เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันมีงานจัดเป็น best record ของ
อืม
ทุกๆรุ่นรวม
อืม
แล้วเรามาดูแล้วจำนวนรถ Honda เนี่ยก็เยอะ
อืม
เราก็จัดเป็น best record ของประเทศไทยเนี่ย
อืม
ใน มาตรฐานที่เป็นมีกติกาที่ชัดเจน
อืม
มีการชั่งน้ำหนัก มีการตรวจวัดซีซีไม่โกงกัน
อืม อืม
แล้วก็เป็นการแข่งขันระดับประเทศที่แบบว่าเราตั้งใจออกทำออกมาให้ดีที่สุด
ได้มาตรฐานที่สุด
ใช่ครับ
ซึ่งที่ผ่านๆมาก็จะมีงานแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
หลากหลายงานหลากหลายผู้จัดด้วยกันแต่สุดท้ายมันก็จะมีคำว่ามาตรฐานอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นงานที่สร้างมาตรฐานขึ้นมา
ใช่ครับ
ให้สำหรับคนที่ แข่ง quarter mile แบบในรถยนต์ยี่ห้อ Honda
ใช่ครับ
แบบสร้างมาตรฐานให้ทุกคนเท่าเทียมกัน
ใช่ครับ คือปกติ Honda มันจะมี เอ๊ะ เครื่อง 1,800 ไปวิ่งรุ่น 1,600 ได้
มีกระโดด
เครื่อง 2,000 ลงไปวิ่ง 1,800 อะไรอย่างเงี้ยครับ
1,600 บางทีไปกระโดด 1,800 ซึ่ง1,600บางทีแรงกว่า
แต่ไม่รู้ว่า มันมีทริคกันยังไงข้างในนะครับแต่อันนี้คือเราตรวจทุกอย่างให้ชัดเจนให้เคลียร์แล้วก็แฟร์
แต่งานนี้ไม่ อืม
คือเป็นสิ่งเดียวที่ต้องการก็คือหา
อืม
Honda ที่แรงที่สุดในไทยในแต่ละบล็อกของเครื่อง
อืม แต่ละคลาสแต่ละบล็อกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแน่นอนก็จุดประสงค์ก็คงเหมือนทั่วๆไปก็คืออยากพัฒนาวงการ quarter mile พัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตขึ้นมาในรูปแบบของ
ใช่ครับ
quarter mile ขึ้นมา
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยรุ่นการแข่งขันล่ะ
ครับ
มันมีกี่รุ่น
ก็แบ่งออกมานะครับ มันจะมี2คลาสก็คือเป็น
ครับ
street ก็คือเป็น
ครับ
radial
เป็นรถถนนบ้านเรานี่แหละ
นะครับเป็น รถบ้านรถ
อ่า
ทั่วไป
อ่า
นะครับ กับ2เป็นคลาส open
อืม
ก็เป็นยาง slick
อืม
แล้วก็เป็นรถ open รุ่นเนี่ยมันมีอยู่19 รุ่นแต่มันจะเป็นบล็อกเครื่องไล่มาเป็นตั้งแต่
ครับ
คิงเครื่องเล็กรุ่น
เครื่องเล็กเลยอ่ะ
Brio
บีโอ
L12 เป็น Jazz L15
อ่า
นะครับ เป็น D Series D Series D15 D16 D17
D15 B ซีรีส์อีก
นะ B16 B18 B20 K20 K24
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ Open NA กับ Open Honda Turbo
แล้ว H22 ผมไปไหนล่ะคุณ
มีเหมือนกันผมลืมพูดไป
อ่า
รุ่นมันเยอะจริงๆครับผม
อ่ามีมันรุ่นเยอะก็เรียกง่ายๆว่า Honda ทุกรหัสเครื่องยนต์
ทุกรหัสครับ มีหมดครับ
ก็มีหมดแล้วก็แบ่งคลาสแบ่งอะไรกันไปตามเรื่องตามราวของมัน
ใช่ครับ ครับแบ่งเกรดของยาง แบ่งเกรดของรุ่น
อืม
แบ่งเป็นคลาสคันนี้เป็น street เป็น radial นะครับ
อืม
รถบ้านคันนี้เป็น open รถสนาม
จำเป็นต้องแอร์เย็นเพียงพอไหม
จำเป็นครับ ถ้า street คุณต้องเป็นรถที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน
อย่างเรเดียนเปิดแอร์ต้องเย็นคอมแอร์ต้องหมุนเพลงต้องเพราะพรมพื้นต้องมีแผงประตูครบเคิร์ฟหมด
เปิดแอร์ต้องเย็น ถูกต้องครับ เรามีน้ำหนักเป็นตั
โต๊ะตั้ง
วตั้งอยู่แล้วนะครับที่จะแตกต่างกับรายการอื่นคือ
อืมอืมอืม
เรามีการชั่งน้ำหนักนะครับ
อืม
มีการตรวจวัด CC หลังจากแข่งขันเสร็จว่าเครื่องคุณ
อืม อืม
ตรงตามสเปคที่กำหนดหรือเปล่าในรายการนะครับว่าไม่ใช่คุณเครื่องB16
อืม อืม อืม
คุณวิ่ง street
อืม
คุณทำมาเป็น 1,800รุ่น street เนี่ยคุณวิ่งไม่ได้
อืม
คุณต้องไปวิ่ง open
อืม
คือข้อแตกต่างเป็นเรื่องของกติกา
ตรวจสภาพก่อนแข่งเลย
ตรวจสภาพเนี่ย คนที่เข้ารอบเราจะตรวจสภาพ
อ๋อ
นะครับ
อารมณ์เหมือน circuit
อารมณ์เหมือน circuit ใช่แข่งก่อนเลย
แข่งไปก่อน พอเข้าได้รางวัลปั๊บตรวจสภาพไม่ผ่านดันหลังขึ้น
ตรวจสภาพ ด้านหลังขึ้นใช่นะครับ
อ่าอ่า
นะครับ ก็
อ่า
คือถ้าไปตรวจทั้งหมดเนี่ยรถมันเยอะมันคงอาจจะไม่ทันเวลานะครับก็คงเป็นวิธีนี้
อืม เวลาเราไม่พอ อืม
ครับผมแล้วก็จะมีรุ่นพิเศษก็คือ
ก็รุ่นแข่ง อืม
Honda Thailand Best Record Thailand Best Battle
อืม
ก็เป็นรุ่นใหญ่ๆรถ
อืม
Open NA กับรถ Open Turbo เนี่ย
อืม
จะมาเจอกันในรุ่นนี้แล้วชิงไฟ
อืม
เป็นรุ่นเดียวที่เหลือเราใช้เวลา ET หมด
อืม
นะครับ
แต่มีรุ่นนี้รุ่นเดียว
เป็นสีสันให้ท่านผู้ชม
คือ NA กับเทอร์โบมาเจอกันเลย
เจอกันได้เลย แล้วก็เป็นออกไฟอะครับ วิ่งไฟ
อารมณ์แบบหมั่งสีโสใครก็หวดกันเลย
ส่วนกันเลยใครอาจจะรถแรงขับไม่ดี
อืม
ก็จะเขินกันได้
อืม
อะไรอย่างนี้ครับผมแต่แฟนๆ
โอ้ น่าสนุกนะ
คนดูอยากดูอารมณ์ Battle นะครับ แล้วก็
เพราะส่วนใหญ่การแข่งขันเป็น ET กันหมด แต่ก็จะมีรุ่นนี้ที่เป็น
ใช่ครับ
Battle ชิงไฟเป็น
ครับเพื่อพัฒนาทั้งตอนนี้คนพัฒนาในตัวของรถ
Reaction Time อ่า
เราก็อยากจะรุ่นจริงๆ การแข่ง Battle เนี่ยผมว่าพัฒนาในตัวของนักขับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ แต่มันเจ๋งตรงที่รถ NA กับ Turbo มาเจอกันนี่แหละ
ใช่ครับผม
มันหาเจอหาดูกันยากนะ
ใช่ครับ
ธรรมดาเทอร์โบก็จะ
เพราะ NA เมืองไทยก็แรงเหมือนกันตอนนี้
เทอร์โบนี้ NA ก็ไม่เอาเทอร์โบเลย เทอร์โบก็ไม่เอา
ครับ
NA ต่างคนต่างวิ่งในสายของตัวเองแต่นี่มาเจอกันละ
ครับ ใช่ครับ มาเจอกัน
ก็สนุกสนานกัน เพราะมันไม่ต่างกันมากอะ
ใช่ครับ แล้วมันเสียวตรงที่ทางรายการเราก็มีเงินรางวัลให้ต่างหาก
นั่นนะ
นะครับผม ที่หนึ่งนี่รับเต็ม
แล้ว รับเต็มที่แน่นอนเขาเรียกว่ามีรางวัลติดไม้ติดมือแน่ๆ
ใช่ครับผม เต็มมือแน่นอนครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขัน
พลีชีพกันได้เลย
สำหรับ Skunk 2 Thailand Honda Drag Best Record เนี่ย
ครับ
เรียกสั้นๆก่อนแล้วกันนะ
<laughs> ครับผม
ก็คงสนุกสนานแน่ๆแหละสำหรับชาว Honda นะครับ
ครับผม
เรียกว่าผมว่าไม่ใช่เฉพาะชาว Honda อย่างเดียว
ครับผม
คือทุกๆกลุ่มแล้วกัน ผมว่านะมันก็มาดูกันได้แล้ว
ใช่ครับ
Honda ก็เป็นรถที่น่าตื่นเต้นพอสมควร
ครับตอนนี้ก็อย่างมาแรงเลยก็เป็นพวก Brio
ตอนนี้กระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่
Jazz โอกระแสแรงมาก แรงมากครับ วิ่ง
BO วางเครื่องแจ๊ส BO เครื่องเดิมทำเพิ่มทำ
โอ้โห วิ่งกัน 14 วิแล้วครับตอนนี้ Brio 14.1 14.2 แล้วครับ
นะ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ จากแจ๊สว่า 14 ว่าแรงนี่กลายเป็น BO ไหลตามกันไปอีก
Brio ใช่ครับ
มันก็ทำกันขึ้นมาเทคโนโลยีมาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วก็ Skunk 2 ก็ต้องแหมพัฒนากันต่อไปตามไปด้วย
เราก็เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ของ support รถ Honda แล้วก็สนับสนุนตรงนี้ไปด้วยเลยครับผม
ถูกต้อง กระแสนักแข่งเป็นไงบ้าง
กระแสแข่งก็ทุกอู่นะครับ ทุกทีมที่เป็น อู่ชั้นนำของประเทศก็ให้ความสนใจ
อืม
เพราะว่า
อืม
ก็มันเหมือนเป็นรายการจัดอันดับ Honda ประจำปีที่เราตั้งใจนะครับจุดประสงค์
อืม อืม ครับ
ทุกคนก็ตั้งใจทำรถมาวิ่งนะครับรถ
อืม
เต็งของแต่ละอู่ก็จะได้มาเจอกันในงานนี้
อืม อืม
โดยภายใต้กติกาที่ชัดเจนเป็นมาตรฐาน
ใกล้เคียงกันหมดอะ
ใช่ครับ เราจัดแถลงข่าวเพื่อจัดประชุมนักแข่งมาให้คุยเคลียร์กติกาให้เข้าใจ
อืม
โดยตรงกันเลยวันนี้ครับผม
อืม ทั้งหมดนี้ครับ คุณฟิลครับความแตกต่างของ
ครับ
การจัดแข่งของเรา
ครับ
มันแตกต่างและเหนือคนอื่นยังไง ในรูปแบบของการนำเสนอการแข่งขัน
การนำเสนอครับ โดยทั่วไปงานของเราเนี่ยครับเรามีความตั้งใจแล้วก็ไม่ได้มองในเรื่องของ
อืม
Budget เรามี
ผลตอบรับเราไม่ได้แคร์
เราไม่ได้มองตรงนั้นว่าเราจะขาดทุนเราจะอะไรยังไงเรามีงบที่เรา support ลูกค้ามาซื้อของเราเราก็ตอบแทนกลับไปให้ลูกค้าว่าโอเคสินค้าภายใต้แบรนด์
อืม อืม
Skunk2 เราสนับสนุนคนที่ใช้ Honda แล้วแต่งกับ Skunk2 เนี่ย เราก็สนับสนุนออกไปเป็นในรูปแบบนี้คุณก็ได้โอกาสมาวิ่งกัน
อืม ตอบแทนไปแล้วก็ได้มาสนุกสนานกัน
ใช่ครับแตกต่างในเรื่องของการโปรโมทภาพของงาน
อืม อืมเห็นบอกที่ชุดใหญ่เลยนะ
ชุดใหญ่เลยครับผม
ผมแอบสืบมาเห็นมีทีมมาแจ้งผมว่ามี LED มีโอ้โหมันอลังการการสร้างเครื่องเสียง
เราก็ ตั้งใจทำเพราะบางที คนแข่ง Honda ก็อยากจะไปยืนอยู่ในจุดที่อย่างงานใหญ่ๆของเมืองไทยมี
อืม
หลายๆงานนะครับ
อืม
ก็คือมันเป็นบางคนทำรถมามันเป็นล้านอ่ะบางทีมันไม่ได้อะไรเงิน
ไปยืนรับโพเดียมกันงอกหงอยงอกหงอ่ยแล้วก็อยากให้มันสมบูรณ์แบบ
ใช ครับและอยาก
อืม
ทำให้เป็นแบบว่าเป็นทุกปีเป็นประจำแล้วก็เป็น1ปีเราจัด1ครั้ง
อืม อืม
เพื่อทุกคนตั้งใจทำรถมาเพื่อเป็นที่1 ของ
อืม อืม
Honda ในประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วก็ ที่แตกต่างเราก็จับมือในงานเนี้ยเราจับมือกับค่ายหนังสือ
อืมอืม อ่า
ปลุกใจหนังสือเขาเรียกว่าไงอะหนังสือ magazine ผู้ชาย
หนัง อ่า
นะครับ
บอกไปเลย Rush Magazine
Rush Magazine
เราเปิดกว้างเราพูดได้
นะครับนะ
อืม
เราก็จับมือกันแล้วก็ร่วมมือกัน คือรถสปอร์ตรถซิ่งก็ต้องคู่กับหญิงสวย
อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่งั้นจะมี Pretty คู่กับมอเตอร์โชว์ทำไมใช่ไหม
เป็นธรรมดา ถูกต้องครับผม Rush ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็
อืม
มีกิจกรรมของ Rush
อืม
เข้ามาร่วมเล่น
อืม
เกมกับสาว
อืม
ของ Rush แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของ
อืม
เขาก็จะพา Rush Girl ปีล่าสุดทุกอันดับมาเปิดตัวในงาน
อืม 2013นี่เลย
2010 2012 ปีที่แล้วที่กำลังจะลากันไปให้ดูหน้าก่อน
อ่า
เดี๋ยว2013มาดูกันปีหน้ากับ Race Factory ต่อ
แต่วันนี้มากันเต็มๆดูกันแบบใกล้ชิด
มากันเต็มๆมากันพร้อมสายสะพาย
ไม่ต้องไปดูในทีวี ให้น้ำลายอยาก
มาสนามแข่งรถก็ได้เจอได้
เจอกันตัวเป็นๆถ่ายรูปคู่ได้ด้วย
มาดูในทีวีเดี๋ยวเมียตก มา <laughs> อะไรนะครับ
มีไม่มีไม่ตบไม่มี
ใคร <laughs> อ๋อ
เรียกว่าท่านผู้ชมครับเรียกว่าทั้งหมดนี้กับรายการแข่งขัน Skunk2
ครับผม
Thailand Honda Drag Best Record by Race Factory เนี่ยครบ รถความสนุกความแรงรวมถึงแสงสีเสียง
ครับกิจกรรม
มาตรฐานที่สุด
ใช่ครับเรา
เท่าที่ เรียกง่ายว่าชาว Honda แล้วกันจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนชาว Honda ที่แข่ง
ใช่ครับ ทุกอย่าง ที่เราตั้งใจทำ
สุดๆแล้วลงทุนท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมถ้ามีเวลาว่างแข่งวันไหนนะ
ครับผม 1 มิถุนาครับผมที่บางกอก Drag Avenue
Avenue 1 มิถุนายนนี้นะครับที่สนามบางกอก Drag Avenue คลอง 5 ถ้าใครว่างอยากให้มามันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชาว
ถ้าคุณใช้
Honda
Honda คุณต้องไป
ไม่ต้อง Honda หรอกอยากให้ท่านทุกๆยี่ห้อมาดูกันให้หมด
จริงหรือเปล่า เขาจะได้เปลี่ยนใจมาใช้ Honda
ถูกต้อง
โอเค
มาดูกันให้หมดผมว่างานนี้หลังไมค์ท่านผู้ชมครับบอกกันตามตรงได้คุยกับคุณฟิลแล้วก็ได้ฟังแผนการของคุณฟิลแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็
ครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่หลงรักวงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ทุ่มเทกับมันไม่ว่าจะทุ่มไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมากันแล้วแต่
ครับ <laughs> ครับผม
แต่ขอให้ทุกคนแล้วก็คนที่รักมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกับเขาคนนี้ครับ
ครับ
ได้อะไรดีๆกลับไป ได้ความสนุกสนานกลับไป เขามีความสุขละ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากงานแข่งวันที่ 1 มิถุนายนด้วยนะครับกับชาว Honda แล้วก็รถยี่ห้ออื่นแล้วกันถ้าใครว่างก็เรียนเชิญ
ครับ
สนุกสนานแน่ๆกิจกรรมที่เขากล่าวมาทั้งหมดนี้
ครับ
1 มิถุนาเจอกัน ขอบคุณคุณฟิลมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่โก้ครับขอบคุณครับพี่โก้
<laughs>